สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวกินแกงตะลูปนี่ค่ะ แกงตะลูป ลูกละสิบห้าบาทเองนะ ถูกนะ นี่ บอกใส่ตู้เย็นอร่อย มากินกัน ลองกินกันเนาะ อืม หวานชื่นใจ เฮ้ย ถ้าใส่ตู้เย็นนะ ตู้เย็นอร่อยมาก อืม รสชาติอร่อยจริงๆค่ะ ใช้มือนะล้างแล้วมือ อืม รสชาติมันกรอบ นอกนุ่มใน หวานอร่อย การันตีอร่อยจริงๆค่ะอืม ลองไปซื้อกินดูนะคะอืม มันจะลูกแบบนี้ประมาณนี้ ขาว ดูข้างนอกมันแข็งนะคะแต่ ปอกไปแล้วข้างในมันจะ ข้างนอก มันจะกรอบแล้วก็มันนุ่มข้างในอ่ะ อืม ถูกใจว่า อร่อยค่ะ แล้วมันมีความฉ่ำ กินไปแล้วมันฉ่ำ ฉ่ำในปาก อืม อืม มันกรอบแล้วมันฉ่ำอยู่ในปากค่ะ อร่อยอร่อย อร่อยชิ้นนะ อืม อืม แคนตาลูปมันจะหวานแล้วก็หอมมีกลิ่น แต่มันจะหอมสู้แตงไทยไม่ได้ ถ้าแตงไทยมันจะเป็นแบบเนื้อทรายก็จะอร่อยนะ แต่อันนี้มันจะเป็นแบบกรอบไง กรอบ แล้วก็หวาน อร่อย วันนี้ซื้อเพื่อมา เพื่อมาขายที่ทำงาน ลูกละสิบห้าบาทถูกมากเลยนะสิบห้าบาทเนี่ย ซื้อมาสี่ลูก กินไปแล้ว สองอันนี้ปอกไปแล้วสองลูกก็เหลืออีกสองลูก แต่อร่อย ยอมรับว่าอร่อยนะ อืม ลองกินกัน อืม วันนี้ไปก่อนนะ มาทักทายแค่นี้บ๊ายบาย คัทราแคทริยาพากินอย่าลืมติดตามกดติดตามกันด้วยนะคะเพื่อนๆทุกคน